สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอธีระวัฒน์เตือนเด็กฉีดไฟเซอร์เสี่ยงหัวใจอักเสบแนะฉีดเชื้อตายสองเข็มก่อนเมื่อวันที่แปดกันยายนนายแพทย์ธีระวัฒน์เหมจุฑาผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กระบุว่าในกลุ่มเด็กควรได้รับวัคซีนทั้งหมดครับแต่มีข้อควรระวังอย่างสูงในกรณีของวัคซีนไฟเซอร์เกี่ยวข้องกับหัวใจอักเสบที่พบได้ในกลุ่มอายุเช่นนี้เพิ่มขึ้นเป็นพิเศษการฉีดวัคซีนเชื้อตายสองเข็มน่าจะให้ความปลอดภัยได้มากกว่าและหลังจากนั้นจะฉีดกระตุ้นด้วยวัคซีนอื่นโดยวิธีเข้าชั้นผิวหนังก็ทำได้โดยมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นในการควบคุมสายพันธุ์ต่างๆและให้ความปลอดภัยด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ